ถ้าพูดถึงคำว่าคุณธรรม สิ่งนั้นก็คือคุณงามความดีที่อยู่ในจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูกตเวที ความขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดออม ความมีวินัยความภาคเพียร สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นคุณธรรมที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ถ้าหากใครมีคุณธรรมในจิตใจนะครับ ผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่มีจิตใจดี คิดและทำแต่สิ่งที่ดี การปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียนสามารถทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการอบรมสั่งสอน การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน หรือรวมไปทั้งการทำโครงงานคุณธรรมหรือโครงงานความดี เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ที่จะให้นักเรียนนำความรู้ที่นักเรียนมีในหลาย ๆ สาขาวิชา มาใช้ในการทำโครงงาน โดยจะให้นักเรียนเลือกหัวข้อโครงงานที่เกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหาทางด้านศีลธรรม และคุณธรรมที่เกิดขึ้นในสังคม หรือโรงเรียนของเราครับ จากนั้นนำไปสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาผ่านการทำโครงงานคุณธรรม โดยมีการสอดแทรกคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตใจ การเสียสละเวลาส่วนตัว ความมีวินัย ความมานะภาคเพียรในการทำโครงงาน เพื่อให้ได้โครงงานคุณธรรมที่มีคุณภาพ และสามารถใช้แก้ไขปัญหาของสังคมได้อย่างแท้จริงครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่ม Automatic Chip Machine หรือว่าที่เรียกกันว่าระบบแจกบัตรคิวอัจฉริยะครับผม ที่มาเนี่ยก็คือเราได้ไปศึกษาแล้วก็ค้นคว้าข้อมูลตามร้านอาหารต่างๆ แล้วก็พบว่ามีการใช้ในส่วนของบัตรคิวที่ทำมาจากกระดาษเป็นจำนวนมาก ซึ่งตัวในส่วนของตรงนี้เนี่ยครับผมก็จะเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณส่วนหนึ่งเลยไปกับการที่เราทำบัตรคิวครับผม ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยได้ออกแบบแล้วก็สร้างตัวของ Automatic Chip Machine ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีการใช้ในส่วนของชิปแทนกระดาษครับผม ซึ่งชิปตัวนี้เนี่ยก็จะทำมาจากขยะรีไซเคิลต่างๆ ซึ่งตัวของขยะรีไซเคิลตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการลดงบประมาณในส่วนหนึ่งไปด้วยครับผม วัตถุประสงค์นะครับผมก็คือเราได้ออกแบบแล้วก็สร้างเครื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนำไปใช้ตามร้านอาหารต่างๆ แล้วก็ลดงบประมาณที่ใช้ต่างๆไปด้วยครับผม วัสดุอุปกรณ์หลักๆครับผมที่เราใช้นะครับผมก็จะมีในส่วนของมอเตอร์ แล้วก็มี Omron sensor Automatic sensor ต่างๆ ภายในเครื่อง และที่สำคัญก็คือรีเลย์ครับผม เราได้ใช้รีเลย์เพื่อที่ว่าในส่วนของการซ่อมแซมเนี่ยก็จะมีการซ่อมแซมที่สะดวกกว่าการใช้บอร์ดต่างๆสำหรับวิธีการใช้งานนะครับผมเราก็จะนำในส่วนของ Omron เนี่ย Omron sensor ไปติดตั้งบริเวณของทางเข้า อาจจะเป็นร้านค้าต่างๆ ซึ่งเมื่อเวลาที่มีลูกค้าเนี่ยเดินเข้ามาครับผมก็จะมีการแจกเหรียญโดยอัตโนมัติครับผม ซึ่งจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถทราบถึงคิวของตัวเองได้ทันทีเลย สำหรับประโยชน์ของเครื่องนี้นะครับผมก็จะช่วยในส่วนของการจัดการระบบลูกค้าภายในร้านต่างๆ แล้วก็จะช่วยในส่วนของการประหยัดค่าใช้จ่าย ด้วยความที่ว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยใช้ไฟแค่ หก วัตต์ต่อปี ซึ่งเรียกได้ว่ามีความคุ้มค่าต่อการใช้งาน แล้วก็มีค่าไฟที่ถูกมากครับผม ในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพนะครับผมก็จะมีการทดสอบประสิทธิภาพของตัวของ Omron Sensor การทดสอบประสิทธิภาพของการแจกเหรียญชิป แล้วก็การแจกการแจ้งเตือนเมื่อเหรียญชิปเนี่ยหมดครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะมีการแจ้งเตือน ในส่วนของไฟบริเวณด้านหน้าเครื่องครับผม ครับก็จากที่ได้กล่าวไปนะครับผมเครื่อง Automatic Chip Machine เนี่ยก็จะสามารถช่วยในส่วนของการจัดการระบบต่างๆ ภายในร้าน แล้วก็ช่วยในส่วนของการลดค่างบประมาณต่างๆ ที่ไม่จำเป็นออกไปได้ครับผม
สวัสดีครับ พวกเราทีม All All Bottles นวัตกรรมแปรรูปขวดพลาสติกสำหรับสร้างเส้นใยเครื่องพิมพ์ที่ดีครับ ในปัจจุบันนะครับโลกของเราเกิดภาวะโลกร้อนเกิดขึ้น ซึ่งมีผลมาจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกที่มีผลมาจากการเผาไหม้ขยะพลาสติก และในปัจจุบันนะครับ พวกเราเนี่ยสนใจในตัวของขวดพลาสติก เพื่อต้องการลดขยะลง และนำมาลดค่าใช้จ่ายของโรงเรียนครับ เราจะนำมาสร้างเป็นเส้นใยสำหรับเครื่องปริ้นที่ดีครับ
ต่อมาก็จะเป็นกระบวนการของเครื่องนะครับ โดยเราจะเริ่มจากการนำขวดพลาสติกที่เราได้จากโรงเรียนเนี่ยมาล้างและทำความสะอาดนะครับ จากนั้นเราจะทำการรีดเป็นเส้นใยนะครับ เมื่อเราได้เส้นใยที่เราต้องการนี้ เราก็ทำการนำเส้นเนี่ยเข้าสู่ หัวทำความร้อนนะครับ เมื่อเข้าสู่หัวทำความร้อนแล้ว ตัวเส้นที่เราได้เนี่ยก็จะแปลงออกมาเป็นเส้นใยกลมครับเพื่อใช้ในการทำงานเกี่ยวกับศิลปะหัตถกรรม งานที่เกี่ยวกับเส้นใยหรือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องการเลยก็คือนำมาเป็นวัสดุต้นในการใช้ของเครื่องปริ้นสามมิติของโรงเรียนครับ
ในส่วนของการศึกษาและการทดสอบของเรานะครับ อย่างแรกเราจะเริ่มจากตัวอัดฉีดว่าเราจะใช้ความร้อนเท่าไหร่ในการอัดฉีด ให้มาเกิดเป็นเส้นของเรานะครับ ต่อไปจะเป็นการกรองฟิลเตอร์ที่จะอยู่ด้านล่างของเรานะครับว่า ความร้อนเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะใช้การกรองออกมาเป็นยังไง และเวลาทั้งหมดนะครับในการม้วนเก็บเพื่อนำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเราใช้ต่อครับ
ส่วนต่อไปก็จะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ โดยเราจะเริ่มจากการทดสอบประสิทธิภาพเส้นใยที่เรารีดได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบอุณหภูมิของหัวทำความร้อนที่มีผลต่อการรีดเส้นใยครับ ส่วนที่สามก็คือการทดสอบ เครื่องเซ็นเซอร์ในการตรวจจับว่าเส้นใยของเราเนี่ยขาดหรือไม่ สี่ การทดสอบว่าความเร็วของการหมุนรอบเครื่องในการดึงเส้นใยกลับของเราเนี่ย มีประสิทธิภาพดีหรือไม่ และส่วนสุดท้ายครับส่วนที่ห้าก็คือการทดสอบความพึงพอใจของผู้ใช้งานครับ ประโยชน์ของการใช้งานเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ข้อครับ ก็คือ หนึ่ง ลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ข้อที่สองครับก็คือส่งเสริมความรับผิดชอบของบุคลากรในองค์กรครับ คือข้อที่ สาม คือลดค่าใช้จ่ายของการใช้เครื่องปริ้น ทรี ดี ในองค์กรครับ
พวกเราทีม All Bottles ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง Transformer Explosion Detector with Alert System ระบบการป้องกันและแจ้งเตือนการระเบิดของหม้อแปลงไฟฟ้า โดยปัญหาที่เราพบนะครับ ในปัจจุบัน สาธารณภัยที่เกิดขึ้นมากที่สุดของประเทศไทยคือการระเบิดของหม้อแปลงไฟฟ้าครับ โดยพวกเรานะครับได้คิดค้นและสร้างเครื่อง Transformer Explosion Detector with Alert System ขึ้นมา เพื่อป้องกันและแจ้งเตือนการระเบิดของหม้อแปลงไฟฟ้า โดยตรงกับหลักอุดมการณ์และคุณธรรม เนื่องจากสาเหตุที่พวกเราสร้างเครื่อง Transformer Explosion Detector with Alert System ขึ้นมา เพราะต้องการลดปัญหาและความเสี่ยงที่เกิดจากการระเบิดของหม้อแปลงไฟฟ้า หลักการทำงานของ Transformer Explosion Detector with Alert System นะครับ คือ หนึ่ง เมื่อหม้อแปลงมีอุณหภูมิความร้อนและปริมาณควันเกินกว่าที่ค่ากำหนดไว้ ระบบการตรวจจับความร้อนและควันจะแจ้งเตือนและสั่งการไปยัง สาม ระบบการทำงานหลักคือ หนึ่ง การทำงานการแจ้งเตือนผ่านแสงและเสียงไซเรน เพื่อให้บุคคลที่อยู่รอบข้างนั้นหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้หม้อแปลงครับ สอง คือการสั่งการไปยังไลน์เพื่อแจ้งเตือนไปยัง บุคคลและหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดูแลและจัดการหม้อแปลงครับ สาม การสั่งการไปยังเครื่องฉีดพ่นสารดับเพลิง เพื่อฉีดพ่นสารดับเพลิง เพื่อลดโอกาสความเสี่ยงในการลุกลามของอัคคีภัยที่เกิดขึ้นหลังจากหม้อแปลงระเบิดได้ครับ พวกเรากลุ่ม Transformer Explosion Detector with Alert System ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีมแอปพลิเคชันแจ้งเตือนเวลารับประทานยา โดยการแสดง คิว อาร์ Code หรือแอปพลิเคชัน MedTime ค่ะ สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงานเรานะคะ ในปัจจุบันมนุษย์มีการเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เราจำเป็นที่จะต้องทานยา เพื่อบรรเทาและรักษาอาการป่วยที่เป็นอยู่ให้หายขาด แต่กลับพบปัญหาหลักๆเกี่ยวกับการทานยา ไม่ว่าจะเป็นการทานยาไม่ตรงเวลา การลืมทานยา หรือการไม่ได้ทานยาตามที่แพทย์กำหนด ซึ่งปัญหาเหล่านี้มักจะพบกับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักจะเจอกับปัญหาโรค เอ็น ซี ดี เอส หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ตัวอย่างเช่น โรคความดัน เบาหวาน หัวใจ ซึ่งโรคเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องทานยาต่อเนื่องและเป็นประจำ จากปัญหาดังกล่าวคณะผู้จัดทำจึงได้ผลิตแอปพลิเคชันแจ้งเตือนเวลารับประทานยาโดยการแสดง คิว อาร์ Code ขึ้น เพื่อบรรเทาและรักษาและแจ้งเตือนเวลาให้ตรงตามเวลา และถูกต้องแม่นยำให้ผู้ใช้บริการได้รับความพึงพอใจสูงสุด เรามาดูกันที่ ฟังก์ชันของแอปพลิเคชันเรากันก่อนเลยนะคะ ก็คือมีเกี่ยวกับผู้กรอกข้อมูลยาแล้วก็ผู้รับยา เรามาดูกันที่ผู้กรอกข้อมูลยานะคะ ผู้กรอกข้อมูลยาจะทำการกรอกรายละเอียดของยา ก็คือสรรพคุณยาจำนวนครั้งในการรับประทานจำนวนเม็ดยาในการรับประทานต่อครั้ง และ คำเตือนของยา ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะถูกแปลงเป็น คิว อาร์ Code ต่อมาคือผู้รับยา ผู้รับยาจะทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่ผู้กรอกข้อมูลยาได้ให้กับผู้รับยา ข้อมูลเหล่านี้จะถูกแปลงเป็นข้อมูลรายละเอียดของยา ซึ่งผู้รับยาสามารถตั้งค่าเวลาในการแจ้งเตือนการรับประทานยาได้ค่ะ ต่อมาสรุปผลการทำงานของพวกเรานะคะ ก็คือจากการทดสอบประสิทธิภาพโครงงาน เมทไทม์ ได้ผลว่าโครงงานของเราได้มีประสิทธิภาพสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพของโครงงานเรานะคะ โครงงานเราได้ตรวจสอบประสิทธิภาพว่าได้มีการแจ้งเตือนถูกต้องและแม่นยำ และสามารถให้ผู้บริการได้ใช้ความพึงพอใจสูงสุด และประโยชน์ของโครงงานเรานะคะก็คือในปัจจุบันคนแก่เนี่ยอาจจะมีการหลงลืมอยู่บ้างทำให้ลูกหลานต้องมีบทบาทในการ ติดตั้งแอปพลิเคชันแจ้งเตือนเวลารับประทานยาให้ผู้สูงอายุทำให้สอดคล้องกับคุณธรรมที่ว่าความกตัญญูค่ะ พวกเราทีม เมทไทม์ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Electrical Automotive Sensor ค่ะ Electrical Automotive Sensor คือเซ็นเซอร์ที่ช่วยตรวจจับการเคลื่อนไหวของบุคคลที่เข้าออกห้อง และเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอุณหภูมิสูง โดยในฤดูร้อนมีอุณหภูมิสูงถึง สามสิบห้าจุดแปด ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ทำให้เครื่องปรับอากาศมีการใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ ยี่สิบสองจุดสามห้า และมีปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้าในครัวเรือนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สิบ ปีค่ะ หนึ่งในสาเหตุที่ครัวเรือนส่วนใหญ่นะคะ มีการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงเกินความจำเป็นนะคะ เกิดจากการที่บุคคลที่อาศัยอยู่ในครัวเรือน ลืมปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อเลิกใช้แล้วค่ะ ก่อให้เกิดการสูญเสียพลังงานอย่างสิ้นเปลืองค่ะ Electrical Automotive Sensor ของเรานะคะ คือเซ็นเซอร์ที่ช่วยตรวจจับการเคลื่อนไหวของบุคคลที่เข้าออกห้อง และเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าอัตโนมัติ เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับว่าไม่มีคนอยู่ในห้องแล้ว เซ็นเซอร์จะทำการปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในห้องทันทีค่ะ เราได้ทำการทดสอบประสิทธิภาพของ Electrical Automotive Sensor นะคะ โดยได้ทดสอบใน สี่ หัวข้อด้วยกันค่ะ หัวข้อที่ หนึ่ง ค่ะ ความแม่นยำในการตรวจจับการเคลื่อนไหวของ Electrical Automotive Sensor ค่ะ หัวข้อที่ สอง ค่ะ ประสิทธิภาพในการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าของ Electrical Automotive Sensor ค่ะ หัวข้อที่ สาม ค่ะ การตรวจจับการเคลื่อนไหวของ อี ที Sensor ในการตรวจจับการเคลื่อนไหวสิ่งมีชีวิตในระยะ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ หัวข้อที่ สี่ ค่ะ ประสิทธิภาพในการใช้งานของ Electrical Automotive Sensor ในระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ Electrical Automotive Sensor ของเรานะคะ ช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และช่วยลดค่าใช้จ่ายส่วนเกินได้เป็นจำนวนมากค่ะ โดย Electrical Automotive Sensor ของเรานะคะ ช่วยสร้างความมีระเบียบวินัยให้กับผู้ใช้งาน ลด Human Error และสร้างความซื่อสัตย์ให้กับองค์กรค่ะ กลุ่มของพวกเรา Electrical Automotive Sensor ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราประกวดโครงงานคุณธรรมนะครับ พวกเราก็จะเห็นได้ว่าแต่ละโครงงานนั้นมีการสอดแทรกของคุณธรรมศีลธรรม และจริยธรรมนะครับ ซึ่งทำให้เกิดการพัฒนาในสังคมรวมถึงการแก้ปัญหาต่างที่เกิดขึ้นในสังคมด้วยครับ อย่างเครื่อง Transformer Explosion Detector with Alert System นะครับ เราก็จะแสดงถึงคุณธรรมด้านอุดมการณ์ที่ทำการป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียที่เกิดขึ้นจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องของ Automatic Chip Machine นะครับ ส่งเสริมถึงความพอเพียงที่เกิดขึ้นในองค์กรครับ Made Time ส่งเสริมถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณครับ All of Bottle ครับ ส่งเสริมถึงความรับผิดชอบต่อบุคลากรที่มีต่อองค์กรครับ และสุดท้าย Electrical Automotive Sensor ครับ ส่งเสริมถึงความซื่อสัตย์ที่มีต่อองค์กรครับ